วันนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลย มันชอบแสกกลางนะหน้าม้าเนี่ย เถอะ แสกกลางทำไม ม้าแตกเรียกว่าม้าแตก ม้าแตกแล้วแยกทาง <laughs> อย่าทะลึ่ง อ้าว เรื่องอะไรวะมาอย่าทะลึ่ง มาทำผมให้ดูด้วยไปไงสุดยอดจริง โอเค ทำงานแล้วค่ะงานเยอะ แต่ก็ชิลเมาส์เก่ง เมาแล้วสนุกกว่าทำงาน <laughs> มาชิลร้านกาแฟใส่ชุดแอนนาเบลสวยเชียว น่ารักไหมล่ะนี่ความจริงแดดแรงมากนะแต่ว่า เราก็อยากจะ มาถ่าย <laughs> มาดูสิจ๊ะ นี่ค่ะมากับอาจารย์ทั้งหลาย ดูเราคนเดียวก็พอนี่สวยไหมแค่ น่ารักนะ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟก่อนนะ เข้ามาในร้านแล้ว โอ้แดดแรงมาก มาแตกอ่ะ สวยงามมาก นั่งเก้าอี้คนละสี ก็ดูแบบมินิมอล น่ารักนะเราอะ แปลงร่างจ้ะออกกำลังกาย สวยงาม สวยงามมั้ง ออก <laughs> กำลังกายเพิ่งเคลียร์งานเสร็จเพราะพรุ่งนี้มีอบประชุมมีประเมิน ทั้งวันน่าจะยุ่งก็เลย รีบเคลียร์เอกสารก่อน ไม่ได้เช็คเมลนะวันนี้พรุ่งนี้มาถึงเช้าต้องรีบเช็คเมลก่อน โอเค ไปละ ฝนก็ตกดูดิ ก็เย็นดีแหละแต่ว่ามันเฉอะแฉะ โอเค แปลงร่างค่ะเมื่อกลางวันเป็น แอนนาเบล สุ่มวานิดา ตุ๊กตาอันนี้ก็แปลงร่างแล้ว ถอดรองเท้าแล้วไว้ตรงโน้น ไปกระโดดทาบาลีนมาเมื่อกี้ วันนี้มีน้อยเดียวเงียบเหงา จะกระดุย เหงื่อแตก เจ็บไปหมดแล้วทั้งตัว ตอนนี้ที่ลดไม่ได้นี่คือต้นขาเนี่ยค่ะ ต้นขากระตูดเนี่ยค่ะไม่ยอมลดเลยค่ะ ใหญ่อย่างกับโต๊ะสนุก <laughs> ดูเหงื่อ คนอะไรเหงื่อออกเยอะจัง เมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนเคส ไปดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าสระให้มันจะได้ฟูๆกว่านี้ สงสัยจะเพลียสมองว่ะ เพลียสมองเพลียหัวใจ ไม่มีแรงทำอะไรต่อเลย ไม่น่าคิดอะไรเรื่อยเปื่อยขนาดนี้ จะหลับกลางอากาศตลอดเลยเหรอ ผมข้างในเริ่มจะยาวขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะ เหลืออีกหน่อยนึง เกือบเท่ากันละ นอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องไปเช้า กรรมการมาเหมือนบิณฑบาตเลย ดิ ทุกๆคน เหนื่อยอะไรวะเนี่ย ไปนอน